จู่ๆมาแห่อัดหลัง
ชั่วโมงนี้เก็บข้าวโพดก่อน เอ๊ะ trader อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอวิ่งหาก่อนนะ
ได้เลยครับ
เลือดก็มีอยู่แค่เนี้ยยังจะซ่าอีกชีวิต
แบบปริมปริม
โอ้แล้วเจอพี่อ้วนอีก
โอ้โหทางใครทางมัน โอ้ยหน้าเทาแล้วโว้ยไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ต่างกัน ได้วิ่งไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมูป่าไอ้สัส
โดนอะไรอ่ะ
มันมาจากไหนวะ
โดน อ๋อมันอยู่ในฟาร์มใช่ไหม
ใช่
พวกฟาร์มมันชอบมีหมูเว้ย
แล้วมันไม่มีเสียงด้วยมันย่องมาโอ้ ได้ครับได้ กระตุกกระตุกกระตุกโอ้
นกมาแล้ว
แมงป่องอย่าไปยุ่งกับมัน
นกมาแล้วกระซวก
โอ้โหนกก็ร้ายนะโอ้ยตายตาย โอ้ซอมบี้ติดพิษติดเชื้อเฮ้ยคุณเปรี้ยวไอสิวไอสิว
ประเด็นคือเราเหนื่อยง่ายอะดิ ไหน
ไกลๆนู่นนะครับตรงถนนตรงรถ
มัน โอ้โหครบเลย
ซ้ายก็มาขวาก็นำ โอ้โห
ก่อนแล้วกัน
มาสามัคคี
โอ้ยพามาเมืองอะไรวะเนี่ย
เว้ยทำไมมัน
โอ้ย
รักษาระยะห่างหน่อยครับพี่
หน้ามืด
ทหาร
แป๊บนึงนะขอดู
โอ้ยมีไอ้กอลัมด้วยไอ้ตัวคานโอ้โห
ครบเลย
เหตุนี้มัน อันตรายเกิน
มันเหมือนจะเดินมาหาเราเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วว่าผมหวังว่ามันคงจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าระเบิด trader คงไม่วางระเบิดมั้งบึ้ม
สักพัก รุม โอ้นั่นนกนี่หว่าน่ะ
โอ้โห
มาแล้วนกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรเกลียดของเกลียด
บินมาหาเราเหรอ มามา
มีปัญหาเยอะต
ต่อยแม่งี ต่อยแม่ง
สวยครับ
<laughs> มีดก็จะพัง เกิดนายพ่อหนุ่ม
โหไกลไกล
สวย
ไกลๆเดินกันให้เยอะ
จริงๆเมืองนั้นมันมีนะเว้ย
ๆปิด
trader อะแต่ว่าทำไมมันไกลจังวะเมืองนั้นมันไม่มีจริงเหรอ
ทำไมมัน ให้เรามาที่นี่ trader อะไรเนี่ยโอ้โห trader ลุงเซ็งไง สวัสดี trader ฉันจะไม่มาหานายอีกเฮ้ยว่อนตังแม่งเลยดิ ขอบคุณสำหรับ 24 บาท
เราหาของก่อน หาของก่อนชั่วโมงนี้โอ้ยเอาอะไรดีวะนี่แล้วกัน ตังอ๋อ แป๊บนึงขออนุญาต sell ก่อน ไม่พอไม่มีอะไรซื้อได้เลย
อืมไม่กล้ารับงานมันเลยอ่ะมันเดินมาไกลเกิน ไม่มีน้ำส้วมให้กินเลยเออ
เราต้องไปหาเราลองไปหาแถวเมืองเราไหมว่ามันมีแบบ
ก็ดีนะครับเดี๋ยวผมขอกรอกกาแฟกัน
ว่า มันมี trader เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้ามันมี trader แถวนั้นอะเราสามารถรับ quest กับมันได้นะต่อให้เราแบบยังไม่เปิด trader ก็เถอะ
ครับ
อันนี้เปิดได้เลยอันนี้เปิดได้เลยมั้งไม่ต้องใช้แก้ว
เกินไป อ๋อ
ถ้ามันขึ้น hub เราต้องใช้ กระดูก <chuckles> เอากระดูกแทบตู้เย็นเลยไอ้เหี้ย
เพื่อเอา
พี่มีแต่กระดูกอะพี่
กาแฟวะ
เออก็ดีนะ ตอนนี้คือหิวน้ำด้วย
นี่ครับ ทุบโยน
โอเค ได้แค่นี้แหละ เราคงต้อง
กิน นึกถึงขากลับกูมาตั้งไกล
อาหาร
<laughs> โคตรอันตรายเลยดูซิว่าพี่มีงานอะไรให้ผมทำมั่ง โอ้โห gas station ไม่เอา
อ่ะเอาอาหารไปหนึ่งอันไป
โอ้ขอบคุณครับ
แบ่งกันกินในช่วงชั่วโมงนี้
ช่วงนี้
ใครปิดประตูไว้เนี่ย
ผมเอง
กลัว
กลัวกลัว
กลัวมันเข้ามาใช่ไหม
ใช่ใช่กลัวแบบ
งั้นเราว่าเราไปหา trader แถวบ้านดีกว่าวิ่งวิ่งหา
จริงจริง
เดี๋ยวขอ mark ไอ้นี่ก่อน mark จุดบ้าน
นี่มาทำ quest
บ้าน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 ไม่ใช่เออ home
อ๋อมันมีเตียง
มันแชร์เอ้ยเราแชร์ได้ป่าวะแชร์ให้เพื่อนนะแชร์ waypoint อ่ะน่าจะเห็นแล้วก็กด save ไว้มันจะเห็นเอง
อืม
มันจะเห็นแชร์จุดบ้าน อันนี้เป็นบ้านนะ
เห็นเห็นเห็นครับ
trader เรายังไม่เห็น
ได้ครับ กลับบ้านเถอะ
แล้วถ้า
แมงป่องโอ้ยไอสิวไอสิวอยู่ข้างหลังครับโอ้ย
อ่ะ เจอมา
โอ้ยหมาไอซัส ซอมบี้ด็อก คุณเปียวระวังหลังไอสิวไอสิว
โอ้ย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 
เราจะสู้หรือเราจะวิ่งหนีดี ดูเรื่องมันดิ
หนีดิครับเรา
อุ้ยมันอืดชิบหายเลยหอกกระซวกแทบไม่เข้าไปละไอสิวี
หน หนีเท่าที่หนีได้
หนีแล้วไม่อยู่แล้ว ดุเกิน
ไป
เสียงอะไรอะเสียงอะไร
เก็บ stamina นกเก็บ stamina เผื่อมาต่อสู้เลยนะ
นกโอ้ ได้ครับได้
มาเด ขออนุญาตต่อยนะครับ
บินไปเลย นกบวกนกนกบวกนก
ก็ต่อย ต่อย มันเหมือนมันไม่มีแรงจะต่อยแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เลือดเหลือปิ่ม
เออ โอ้โห
ไม่เป็นไรได้อยู่
เลือดเหลือปริมปริม
รอดรอดอยู่รอดอยู่
มีอะไรเติมเลือดไหมครับนั่น
ชั่วโมงนี้ไม่มีละ
<laughs> อ่า
ช่างมันไม่เป็นไร ตายก็เกิดบ่ แต่มันเป็นโซนสีเขียวอะดิเอ๊ะ save trader ไว้ก่อนดีกว่า เผื่อต้องมาใช้บริการ
อ๋อ
อืม
ว้ากดตรงไหนวะอ๋อมาไว้ก่อน
แชร์ไว้ก่อนก็ได้ กดแชร์ไว้ก่อน
โอ้มันอันตรายถึงขั้นต้องคุ้ยขยะตามทางแล้วอ่ะ
แชร์ไปก่อน
เย
เลือดเหลือน้อย
้
ทำอะไรมากไม่ได้วันแรก
ใช่
ๆถ้าประเด็น trader นี่มันไกลแต่จำได้ว่าแถวนั้นมันมี
เหลือน้อยมาก
trader เว้ยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันเราต้องวิ่งหา
อืม มันไม่ได้ไกลธรรมดามันไกลและมันอันตราย
น่าจะมีนะเมืองนั้นจำได้ว่ามันเป็นเมืองใหญ่อะ
ครับ ตรงกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ วิตามินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีวันแรกๆทรมานเลยนะ
ขาดแคลน แล้วพอวันต่อไปแล้วแบบพอมีปืนนะโอ้โห ล้างบางนะครับ
ทางบางวะ
เฮ้ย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 อย่าอย่า
ชั่วโมงนี้ก็ธนูไปก่อน ไม่ไหววะสู้ไม่ไหวละ โดนตีทีนี้จะไปหวันเนี่ย
ทำไมมันเหมือนมีเสียงงูเลย ซอมบี้แหละ
ซอมบี้ซอมบี้ไม่ใช่งู เอ้ยคุณออฟมีกินอะไรไปเมื่อกี้มันเหมือนมีวิตามินด้วย
ผมกิน น้ำสมุนไพรไปครับ
อ๋อมันมีวิตามินอยู่
นะครับแต่แล้ววิตามิน
ทำไมไม่เอามาให้เราเราติดเหนื่อยอยู่
เฮ้ยนั่น ผมเห็นมันเป็นน้ำผมก็เจอปุ๊บก็ซดเลย
ทำไมไม่เอากาแฟไปและเอาสมุนไพรมา
เดี๋ยวไอพี่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่มายุ่ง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 พี่เดินทางกันทางมันพี่ครับผมขอโทษครับพี่ครับ
ไปไปดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะ อย่าอยู่นาน
พี่เขาวิ่งไม่ทันเรา
ขนาดเมืองตั้งใหญ่เว้ยมันต้องมี trader
จริง
เมืองเบลเลอร์เลย trader มันก็จะคล้ายๆแบบนั้นแหละแบบไอ้ที่เรามาเมื่อกี้มันจะมีประตูแบบประตูเปิดแบบนั้นอะ ไอ้ skill วิ่งเพิ่มหนึ่งเลเวล อื
เออ
ต้องวิ่งหาน่าจะ
โห มีคนเหนื่อยขาดวิตามิน
เออ
แล้วได้วิตามินผมซดเฉย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาดาบหน้า
น้ำสมุนไพร
วิตามินแม่งนานอะเนี่ยเหนื่อยมันติดสถานะ49นาทีตอนเนี้ยตอนแรกเป็นชั่วโมงเลยนะ
นะครับ เราจะคราฟกล่องเพิ่มได้ยังไงบ้างนะ
ลองพิมพ์ดูอะว่าสตอว่า box storage มันจะบอกเองแหละต่อให้เราไม่อยู่โต๊ะค้ามันจะโชว์เอง
อ๋อ แผ่นไม้กระดาษโหกระดาษ
กระดาษไปตีตามพื้นได้พวกกล่องกระดาษอะไรพวกเนี้ย
อืม
โอ้ย
มีคนวาดเดียว
โอ้ย ตายไหมเนี่ยอยา
ทำความสะอาดบ้านไปในตัวโอ้
ชั่วโมงนี้ใช้หมัดครับไม่มีอะไรแล้ว
มีคนกำลังตีซอมบี้
นี่ไงล่ะ เออเกือบไปแล้ว เอ้ามีของตกด้วยดิตรงนี้อ๋อหมีมันตีไว้เหรอ
อ๋อ
ไงของตก
เยี่ยมเลยสักพักเจอหมี ทางใครทางมัน
วิ่งนี่ครับรอเลย ถ้าไม่รอดก็ลงไปนอนในบ่อ trader น่าจะอยู่แถวไหนวะ เมืองนี้จำไม่ได้อ่ะ แต่น่าจะทางนู้นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้โอ้
ไอตามตู้อะไรพวกนี้ก็เก็บไว้นะเผื่อมันเจอกระดาษเนี่ยกระดาษเราใช้เยอะอยู่
ได้ครับ
ข้าวโพดนี่หว่าเก็บข้าวโพดก่อน
จ้วงจ้วง
ทำไมนี่มาของหินมาเหรอ
จ้วง ใช่ครับ
ว่ามันติดสถานะบาวลิ่งด้วยวะ โอ้ยจอดำ
ของซอมบี้ใช่ป่ะ
ยาใช่
เหมือนมันต่อยแรงขึ้นป่ะพอมันเป็นสถานะ
มัน
เชี่ย
ก็ด้วย มันโหดร้ายจังวะ
ใช่มันเถื่อนมากเลยมันไม่ใช่ง่าย ผมว่าเราไปไหนไกลมากไม่ได้
ไอเนี่ย ไอเนี่ยเรากดเก็บได้แล้วไป scrap เป็นหญ้าได้เนี่ย
อ๋อ
กด E ค้างเก็บเห็นไหมเก็บได้เนี่ยเก็บได้แล้วก็
กองฟาง
scrap เป็นหญ้า
ครับ
แล้วก็ scrap เป็นหญ้าได้ อันนี้บอกให้ฟังเผื่อจะจำเป็นต้องใช้
เฮ้ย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  จู่ๆมาแห่อัดหลัง
ชั่วโมงนี้เก็บข้าวโพดก่อนเอ๊ะ trader อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอวิ่งหาก่อนนะ
ได้เลยครับ
เลือดก็มีอยู่แค่เนี้ยยังจะซ่าอีกชีวิต
แบบปริมปริม
โหแล้วเจอพี่อ้วนอีก
โอ้โหทางใครทางมันโอ้ยหน้าเขานะโว้ยไอ้คือ
เอ้ย เอ้าไม่ต่างกัน ได้วิ่งไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมูป่าไอ้สัส
โดนอะไรอ่ะ
มันมาจากไหนวะ
เดี๋ยว อ๋อมันอยู่ในฟาร์มใช่ไหม
ใช่
พวกฟาร์มมันชอบมีหมูเว้ย
แล้วมันไม่มีเสียงด้วยมันย่องมาโอ้
โอ้ชิต โหแล้วเจอพี่เจ๋งแต่หัววันเลย
พี่เจ๋ง เออมึนเลยกู
ไปอยู่ไปอยู่ ไปเก็บของที่ตกด้วยนะ
ได้ครับ หมดตัว
เอ้ยเทรด
เอ้ยเจอซอมบี้น้องคืออีกแล้วโอ้แถวนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยถอยไป ผู้หญิงติดเชื้อถอยไป
โอ้ยนกเอา
โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย จะตาย
ทรมานเหลือเกินตรงนี้มันอะไรกันนะ
จะตายเออน้องคือลือสวัสดีจ้ะสงสัย จะทำไงดีกับชีวิต
เฮ้ย trader มันไม่มีจริงๆดิ
นี่เนี่ยกินสเตียรอยด์ไม่รู้จะช่วยอะไรไหมโอ้ไม่เติมเลือดด้วยแต่ทำให้อึดขึ้น สวัสดีน้อง
สเตียรอยด์อะนะ
ครับ stamina รีไวขึ้นเยอะเลยไม่ได้เจอกันนานเลยน้องคือ ไปนอนศพสวยตรงนั้นไปนอนศพสวยตรงนั้นอย่าเข้ามา เป็นการเจอ stamina หมดเป็นการเจอน้องคือที่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่เพราะว่าเลือดไม่เต็มโดนตบทีเดียวตาย
โดนตบทีเดียวตาย
เฮ้ยเฮ้ยหน้าหมดหน้าหมด หน้าหมด บุ๊บ เฮ้ยน้องใจเย็น เราไม่ต้องเรียกเพื่อน โอ้โห ช่วยด้วย <laughs> สุดอะ
ไม่นะ
ผมยังอยู่ผมยังเอาอยู่ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เดินเป็นวนเดินวนไปรอบๆกระซวก เนาะ กระซวก ไว้ทางใครทางมันเอ้ยเอ้ย
เออ <chuckles>
เชี่ยผิดระยะ น้องแดกกูแล้ว อะไรวะเนี่ยชิบหายมันอยู่ยากจริงเฮ้ยมันจิ้มผิดระยะนิดเดียวเอง
โดนแน่ ไปแล้วแหละเราจะไม่ผิด ไม่มี trader จริงอะนะแถวเนี้ย